โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วฝนตกหนักพายุเข้าอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ โอ้ยแย่แล้วอ้อมพวกเราต้องเป็นหวัดแน่ๆเลยไปหลบในร้านแมคโดนัลด์ข้างหน้าดีมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแมคโดนัลด์เขาไม่ได้ปิดแล้วเหรอ
เอ้ยเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้เขากำลังขาย Grimace Shake กันนะดูดิลูกค้าเต็มเลย
อุ้ยกินมั่งดีสวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าจะรับเครื่องดื่มอะไรดีครับ
ขอ Grimace Shake สองแก้วครับ
เฮ้ยได้แล้วกินแมชเชค
โอ้ว้าวอร่อย
อืม
แซ่บเวอร์เออเออเออเกิดอะไรขึ้นเออติดคอเออ
คือ ฉันไม่ตาผ้ามัวเกิดเกิดอะไรขึ้น
อยู่ดีก็ง่วง
ทำไมมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
ฟี
นี่เราตุยแล้วเหรอ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
เรามาเกิดใหม่ที่ไหนอ่ะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิกันหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ เรายังไม่ตุยอ้อมเราเผลอหลับไปแล้วมีคนลักพาตัวเรามาที่นี่อะดิ
เขาบอกว่าโอ้ไม่เราโดนกริมเม็ดแล้วพาตัวมาที่นี่เราต้องหาทางออกโอ้ยที่นี่มีพนักงานแมคโดนัลด์คอยบริการด้วยเหรอ
โอ้ดูแต่ว่าเขาพาเรามาทำไมเนี่ย
เขาพาเรามานี่ไง obby ไง
อาจื๋ย
ดูดิน้ำปั่นม่วงเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ดูดิทุกอย่างมันสีม่วงม่วงม่วงไปหมดเลย
เหมือนกับว่าตอนนี้เราอยู่ในบ้านของกริมแมชเชคกันนะเนี่ยไม่เชิงว่าเป็นบ้านหรอกแต่ว่าเหมือนจะเป็นกับดักของมันแน่ๆเลยล่ะแต่ว่ายังไม่เจอเจ้ากริมแมชเชคเลยนะไม่รู้ว่ามันแอบซ่อนตัวอยู่ไหนเนาะ
หน่อยเนี่ยอย่าให้เจอนะสวยแน่บอกเลย
ถ้าเจอเขาก็เพ่นก่อนเลยพี่เคน
น่าดิ <laughs> สวยนี่คือเพ่นด้วยกันนะ
เดี๋ยวมันล้มทับเขาก่อน
กำลังหิวเลยอ่ะอยากกินอีกสักสิบแก้วจังเลยไปขอเขาอีกแก้วได้ไหม
ตอนนี้เราก็จะต้องหาทางออกก่อนนั่นไงช่องแอร์ของเราแต่เขาบอกว่าให้ระวังตัวด้วยเพราะว่าเจ้ากริมแมชเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้
พี่เคนอยากกลับบ้านแล้วอ้อมหาทางออกกันดีกว่า
มันอยู่ใกล้ตัวแล้วนะเจ้ากริมแมชอ่ะแสดงว่ามันคอยจับตามองเราอยู่เราต้องมาสับคันโยกตรงนี้โอ้โหทำไมคันโยกมันอยู่ลึกลับเหลือเกิน
น่าดิ
ออกไปก่อนแล้วกันนะแล้วไปตรงไหนต่อเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูลู่ทางก่อนอ๋อเราต้องเดินเข้าไปข้างในฮะโดเอ้ยออกมาข้างนอกทำไมเนี่ย
ทางนี้ไงนี่มีบันไดด้วยชวบชว
อ๋อมันมีบันไดอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เราไม่ทันมอง
บ อุ้ยเป็นบันไดเลื่อนเลยนะ
ใช่มันคือบันไดเลื่อนเนาะ
อาจื๋ยอ๋อหออ้อมดูดิเขาวงกต
นั่นไงเจ้ากริมแมชเขาบอกว่าให้เราระวังเจ้ากริมแมชนั่นไงแล้วเขาก็ต้องการให้เราไปสับสวิตช์ด้วยประตูมาถึงจะเปิดออก
โอ้ไม่
ประตูอยู่ข้างหลังของเรา
งานงอกแล้วอ้อมเราจะรอดไปได้ยังไงเออมันตามมาแล้วอ่ะช่วยด้วย
เราแค่วิ่งไปตามลูกศรคือคือโอ้โหดูดินี่เจ้ากริมแมชวิมันจับเขานี่จับแล้วถึงกับเท่ากับตายเลยนะ
อุ้ยตามยังโหดน่ะ
เขาบอกว่าห้ามโดนจับเลยนะไม่งั้นตุยทันทีเลยนะ one turn kill เลย
เดินไกลไปนะ
วันนี้เราจะต้องวิ่งไปตามลูกศรใช่เขาไม่อยากตายแล้วเพราะว่าถ้าเราตายเนี่ยเราไปเกิดใหม่ที่เดิมเนาะแล้วเราก็ต้องเดินไกลไกลเนี่ยแล้วก็ประตูมันยังมีลูกกรงขังอยู่ประตูยังไม่เปิดต้องมาสับสวิตช์คันโยกตรงนี้ก่อน
อุ้ยอุ้ย โอ้โหเฉียดไปนึกว่าไม่รอดแล้ว
นั่นไงเขาบอกว่าทำได้ดีมากตอนนี้เราสับสวิตช์ได้แล้วแต่แล้วตอนนี้ประตูก็ถูกปลดล็อกแล้วล่ะ
มาเร็วอ้าวรีบหนีมาเร็วทางนี้ทางนี้
เราแค่เปิดห้องกรงขังให้ได้ก็พอ
โอ้โหต่อยสักกระเด็นเลย
<laughs> ต้องต่อยอยู่แล้ว อุ๊ย เราต้องโดดลงมาข้างล่างใช่เปล่า
รีบไปเร็วอ้อมนั่นไงมาดักหน้าแล้ว
เขาให้เราวิ่งย้อนสอนใช่ปะเนี่ย นั่นไงนั่นไงพี่เคน
ทางนี้เหรอทางนี้เหรอ
นี่นี่จุด save จุด save อยู่ตรงนี้
โอ้ยเกือบไปนึกว่าจะไม่รอดแล้วไหมล่ะเอ๊ะทำไมมันไม่ม่วงแล้วอ่ะเปลี่ยนเป็นน้ำเขียวแทนเหรอ
ไอ้สีเขียวๆมันอะไรอะพี่เคนสาหร่ายทะเลปะ
ลองกินดูดิ
มันน่าจะเป็นน้ำสาหร่ายทะเลเฮ้อไม่ใช่แล้วมันคือน้ำกรด
นั่นไงบอกแล้ว
<laughs> นึกว่าสาหร่ายทะเลที่แท้ก็น้ำกรดนี่เองฮึบอืมมีหลายร่องนะเนี่ย เราจะต้องกระโดดข้ามร่องมันให้ได้นะ ดูดิเอ้ยเขาบอกว่าเราทำดีแล้วแต่ว่าข้างหน้าน่ะ เราต้องกระโดดข้ามผ่านน้ำกรดไปให้ได้เลย
โอ้ยเมื่อกี้มันยังม่วงๆอยู่ดีตอนนี้มันเขียวอือเป็นสลามเลยอ่ะ
แถวนี้มันมีแต่แผ่นไม้แค่นั้นเองอะนั่นไงเขาบอกว่าเราจะต้องไปสับคันโยกทั้งสองทางเลยนะประตูมันถึงจะปรากฏออกมาให้เราเห็น
โอ้โห แค่นี้มันยังยากไม่พอใช่ไหม
แต่ว่าต้องระวังสาหร่ายทะเลนิดนึงทันไงเพื่อนเราโดนไปแล้วเอิมเดี๋ยวนะ มันสวิตช์คันโยกมันอยู่ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาแล้วแหละ
และสาหร่ายนี่มันดูยากจังเลยอ่ะเออคือเออโอ้ไปถึงฝั่งฝัน
บางทีมันกระโดดแล้วแบบว่ามันไปโดนพอดีไง นี่ไงพี่เคนฝั่งนี้ก็มีสวิตช์คันโยกเราต้องสับสวิตช์คันโยกก่อน
โอ้โหโยกไกลมาก
แล้วก็ต้องกระโดดกลับไปด้วย
โอ้ยไม่น่ารอดนะพี่เคนนะ
ไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะเสี่ยงนิดนึงเนาะ
ไม่นิดแล้วล่ะดูข้างหน้าดิโอ้โห
เราขึ้นมาถึงอีกฝั่งแล้วฮึบแล้วเราก็เลี้ยวมาตรงนี้นิดนึง แล้วก็มาสับสวิตช์คันโยกแค่นี้แหละ
แล้วก็ไอ้สาหร่ายสลามนี่มันมองยากเลยมันดำๆเขียวๆอ่ะ
เราอย่าเพิ่งใจร้อนดิ เราต้องค่อยๆกระโดดนะ
เดินเบลอๆเผลอเหยียบทุกทีเลย
<laughs> เราต้องไปตรงนู้นต่อ ระวังตกลงไปด้วยล่ะ
เฮ้ยอ้อมไปได้ไงอ่ะรอด้วย
นี่ไงมาถึงแล้วแล้วเข้า เพราะว่าตรงนี้มันมีช่องแอร์ให้เราไปต่อนะ
มาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบไปนิดเดียวเอง
ไหวเปล่าอ่ะพี่คิน
เฮ้ยแค่นี้จิ๊บจิ๊บแล้วหน้าก็ overacting ไปอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยมาถึงแล้วเหรอโหรอตั้งนานเมื่อยขามากเลย
นึกว่าจะไม่รอดแล้วไหมล่ะ
ไปเรารีบไปกันเถอะพวกเรา ฮึบชึบนั่นแหละ
เนี่ยพังกงเลยจะกินเม็ดหน่อยนะอย่าให้เจอนะ
นี่ไง ทางกงเข้าไปเลย ไปทางท่อแอร์อีกแล้วเหรอ อืม ท่อแอร์นี่ต้องแบบลงไปข้างล่างใช่เปล่า เฮ้ย อย่าบอกนะว่าข้างล่างอ่ะ มันมีเหมือง มันไม่ใช่เหมือง มันคือท่อแอร์อีกแล้วเหรอ ท่อแอร์จะไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้
โอ้โหวันนี้เข้าท่อแอร์สักคุ้มเลย
<laughs> คล้ายๆกับเราเป็นหนูเลยเนาะ
สมกับเป็นวัยรุ่น Roblox จุงเบย
อันนี้เข้าออกช่องแอร์ไม่หยุดเลยอะดูดิ ช่วงเนี้ย นี่ไงพี่เคนห้องไปต่อได้
นั่นไงช่องแอร์อีกแล้ว
เอ้ยฝนตก มีความรู้สึกว่าฝนตกอะเนี่ย
อ้าวเฮ้ยแย่แล้วอ้อมแล้วเราจะเป็นหวัดกันไหมเนี่ย
บรรยากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยแล้วแหละ เขาบอกว่าให้เราไปหยิบแผ่นไม้ทั้งสี่ไม้มาต่อทางเดิน ซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้ทั้งสี่แผ่นเลยนะ
ต่อไปฝั่งนู้นใช่ไหม
เราจะใช้แค่แผ่นเดียวแล้วยกมาใช้ต่อไม่ได้นะ
อาเจโออดโกงเลยอ่ะ
นั่นน่ะดีเขาว่าต้องค่อยๆวางกันนะ
โอ้ยเดินไปเดินกลับนี่มันเสี่ยงจุงเบยอย่ามาชนพี่เคนนะ
แล้วก็ต้องเดินย้อนกลับไปเอาแผ่นแบบใหม่ออกมาด้วยนะ
มันจะล่วงตอนเดินกลับไปนี่แหละ
ดูดิ แล้วมีตั้งสี่แผ่นนะใช่มันจะตกอีกตอนเดินกลับเนี่ยแหละ
โอ้ยต้องเล็งดีๆนะวางวืดไม่ได้นะถ้าวางวืดสักอันนี่ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ
เราจะต้องค่อยๆวางนะ
หน่อยเนี่ยจะกินเม็ดมันไปไหนแล้วเนี่ยตามไม่ทันเลย
เดี๋ยวก็เจอเขาว่าเดี๋ยวก็เจอแน่นอนตอนนี้ต้องระวังตัวมากๆกันแหละถ้าตกลงไปมันเดินไกลนะขี้เกียจลอดท่อมาอีกอ่ะแล้วตรงนี้ก็ต้องเอาวางภาพตรงนู้นนั่นไงนั่นไงตรงนี้ตรงนี้เลี้ยวนิดนึงนั่นแหละแล้วก็วางลงไปแค่นี้ก็ผ่านได้แล้ว
หาแล้วเหรอไวจัง
ระวังน้ำปั่นม่วงด้วย <laughs> แล้วก็เซฟก่อนเลย
โอ้ยพี่เคนยังหวานยังเล้งอยู่เลยเนี่ยอุ้ยนิดเดียว
สู้ๆนะแล้วเร็วด้วย <laughs> ไวๆนะฝนตกหนักแล้วเดี๋ยวเป็นหวัด
รอด้วย อย่าเพิ่งทิ้งพี่เคนไปนะ
แล้วเข้านะแล้วเข้า
ฮึบนี่อันสุดท้าย <laughs> ฮ่าฮ่าแค่นี้ทำอะไรพี่เคนไม่ได้หรอกนะ
ไม่น่ารอดนะ
ว่าหมูหมูหลับตาถอยหลังก็ยังได้
เอา อันนี้หมูหรือขี้หมูไปแล้ว
<laughs> ขี้หมูขี้หมู
ไป แล้วเข้าเพื่อนเร็วเราจะต้องกระโดดไปต่อนะซึ่งเราพยายามโดดตรงมุมๆอ่ะมันน่าจะมีโอกาสตกน้อยที่สุดแล้วแหละเอ้ยข้างหน้าโอ้โหมีเลเซอร์หมุนด้วยเหรอ
โอ้โหแล้วมันหมุนได้ทรหดมาก
นั่นไง
<laughs> โอ้เดี๋ยวกัน
<laughs> เป็นน้ำม่วงที่หมุนได้นะ
โอ้ยเราจะไปยังไงอ่ะ
<laughs> อ่ะก็ต้องค่อยๆกระโดดไปไง
โอ้ตายแล้วว่ะ
เฮ้ยต้องมาหาแผ่นไม้มาวางด้วยเหรอถ้างั้นก็ต้องกระโดดเป็นวงกลมมาดินี่ไงโดดย้อนกลับมาละตรงนี้ก็ไปเก็บเหรียญหน่อยละกันแวะเก็บเหรียญหน่อยอะไรไงข้างหน้าสับสวิตช์คันโยกก่อน
อ๋อหอยังมีอารมณ์เก็บเหรียญอีกเหรออ้ามวุ้ยแค่นี้ก็แย่แล้ว
แล้วก็ไปดูดิมันเปิดยังนั่นไงขากลับต้องระวังนิดนึงนะ
ฮะยังจะกลับอีกเหรอ
เพราะว่าถ้าเราโดนเนี่ยเราเดินไกลเลยนะ
โอ้โห
ไม่อยากไกลอีกแล้วอ่ะ
ไม่อยากจะคิดถึงขากลับเลย
นั่นน่ะดีขาไปไม่เท่าไหร่ขากลับนี่ท้อแท้นะเนี่ย
แล้วถ้าเผลอตุยเย่ทำไงเนี่ย
อย่าเพิ่งตาแตะ <laughs> หนทางอีกยาวไกลมาเร็วมาเร็วเร็วเข้า
ไปไปกันต่อดีกว่า
<laughs> เก่งมากเก่งมากมาเร็วมาเร็วทางนี้แล้วทางนี้ทางนี้เอามาต้องเลี้ยวนะมาเร็วเพื่อนเพื่อนมาเร็วตามมาเร็วเพื่อนเดี๋ยวเราไปเสี่ยงตายกันนะเพื่อนนะ
ชวบไหนดูดิมีใครแอบอยู่แถวนี้ป่ะ
เฮ้ยเขาบอกว่าให้เราแบบขึ้นพัดลมไปนะว้าววู้ย
Mission Impossible ก็มา
มันลอยได้ ยังยังไม่เจอตรงนั้นอันนี้มันแค่พัดลมส่งตัว
เราโดนเขาหลอกปะเนี่ย
เรามี slow flying ในตัวใช่เปล่า
ไม่เห็นมีอะไรเจ๋งๆเลยอ่ะ
ฟื้อวิชาตัวเบาให้ค่อยกระโดดนะเราต้องมาสับสวิตช์คันโยกตรงนี้เอ้ยนั่นเจ้ากิมแมสเฮ้ยมันโผล่มาจากกรงแล้วโดดลงไปก่อนแล้วนี่ไง Mission Impossible พี่เคนมาแล้วเฮ้ยค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงนะ
โอ้ย มันหมุนหมุนได้ด้วยนะอุ้ยอุ้ย
ถ้าเลี้ยงไม่ดีแล้วก็ตุยนะ
ว้าตัวเย่
นั่นไงเขาว่าแล้ว
<laughs> พี่เคนถึงก่อนจะถึงแบบตัวเย่นะ
มันต้องหมุนนิดนึงพี่เคนหมุนนิดนึงแล้วก็ซิกแซกนิดนึงนะ
โอ้มันไม่นิดอ่ะโอ้ยไหลหมุนเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเขารอได้ค่อยๆมาละกัน ดูน้องดิ น้องยังมาถึงก่อนเลยนะเฮ้ยพี่เคนอย่าปล่อยให้น้องรอนาน
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยลงแบบท่ายากนี่ต้องควงสว่านลงชเวฟ
เขาบอกว่าเจ้าปีศาจแกมเมสเนี่ยมันใกล้จะมาถึงตัวแล้วนะ เราต้องระวังมากๆเลยล่ะ นั่นไง เราจะต้องใช้แผ่นเหล็กนะ มาต่อทางเดิน อ๋อ เขาต้องการให้เราไปเก็บแผ่นเหล็ก มาต่อเป็นสะพานทางเดินเพื่อจะไปเปิดประตูตรงนู้น
โอ้โหงานช้างแล้วไหมล่ะ
อืมยิ่งกว่าช้างอีกอะพี่คิน
ดูดิห้องยังใหญ่เลยห้องนี้
อันนี้ช้างก็ข้ามไม่ได้นะ <laughs> โอ้ยนี่ไง เขาต้องการให้เราหาแผ่นเหล็กมาวางตรงนี้ แต่ว่าเราต้องกระโดดไปหยิบแผ่นเหล็กก่อนนะ ซึ่งแผ่นเหล็กเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้แน่นอน เฮ้บไป ตรงนี้ต้องขึ้นไปเอาของ
นี่พัดลมอีกแล้วไปกันเลยยาฮูวิชาตัวเบา
ใช่แล้วก็ไปหาแผ่นเหล็กในห้องนี้ก่อน มีเป้า เข้าไปดูกันดิ
นี่ทุบเลยทุบทุบ
นี่ไงนี่ไงพี่เคนแผ่นเหล็กอยู่ตรงนี้ นี่ไงเจอแล้วแผ่นเหล็ก โอ้โหยทำไมให้มาหยิบไกลจุง จริงๆอยู่ใกล้ๆก็ได้เป้าวะ ดูดิมีขาไปไม่เท่าไหร่แต่ขากลับมันลำบากลำบนมากเลยนะ
น่าดิออกแบบด่านทีเดียวคุ้มเลยนะได้ทั้งขาไปทั้งขากลับเลยเนี่ยโอ้ยคนคิดด่านนี้เขาโหดร้ายจุงเบย
เราก็จะวางแผ่นเหล็กไว้ตรงนี้ โอ้โห เกือบตกแน่
มีขาไปต้องมีขากลับให้ปวดใจด้วยนะ
อุ้ยแล้วก็ส่งตัวเองขึ้นไปลอยลอยละลิ้วฟืบแบบนั้นนั่นแหละ แล้วก็ไปข้างหน้าต่อเนาะ เก็บเหรียญกันละกัน มีเวลาว่างเนาะเก็บเหรียญ <laughs> แล้วก็ไปสับสวิตช์คันโยกตรงนี้
ไหนตรงนั้นเหรอโอ้โหไกลลิบเลย
นั่นแหละอย่างนั้น
แล้วก็บึ้มเลย
เดี๋ยวก่อนต้องรอเปิดประตูก่อน แล้วก็ลอยขึ้นไปตรงนี้กลับไปที่เดิม
นั่นไงกลับไปอีกรอบแล้ว
แล้วจะฮึบโอ้ยเสียวตอนกระโดดนี่แหละ กระโดดแบบว่าไม่ผ่านเนี่ยเริ่มใหม่เลยนะมาแล้วพี่เคนห้ามตายนะ
ไปด้วย
นั่นไงนั่นไงพี่เคนเขาบอกให้เราไปต่อ
แล้วไปยังไงอะมันมันสูงอะน่ะ
นี่ไงเขาบอกระวังตกลงไปนะ เราต้องใช้นี่เลยที่ลอยตัวของเรา
รู้จักเปล่ายิ่งว่ายิ่งยุอ่ะ
อันนี้เป็นพัดลมยักษ์นะ ที่มันจะพัดตัวเราให้ลอยขึ้นไปได้สบายๆแหละ
ให้พี่เคนระวังตกนะเจออีกทีตกตี้เย่เลยนะ
ใช่เขาเดานะ มันขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมันต้องให้เราลงมาแน่ๆเลยแหละ
โอ้โหโหดร้ายจุงเบย <laughs> ให้ขึ้นทำไมเยอะแยะเนี่ย
นั่นไง ดูดิ มันมีแผ่นไม้มาให้เรากระโดดอีกแล้วอ่ะ อุ้ยมันจะไหวไหมเนี่ย ดูดิ
ไม่น่าไหวนะพี่เคนว่ามองลงไปข้างล่างนี่อ้อมอุ้ยทำไมมันสูงอะไรขนาดนี้เนี่ย
โอ้ย โดดจนตาลายหมดแล้วอ่ะ อุ้ยนี่ไงนี่ไงพี่เคน นี่ตรงนี้ต้องหากับของมาวางไว้ตรงนี้นี่
โอ้ยลึกลับซับซ้อนหืม
เราต้องโดดกลับไปก่อน
ไอ้น้ำม่วงๆนี่ยังโหได้พอใช่ไหม
นี่ไงสับสวิตช์โยกก่อน นั่นแหละอย่างนั้น ลองกลับไปดูดิ
และแล้วก็เป็นอีกรอบที่เราจะต้องเดินกลับไปข้างหลังอีกนะ
วิเริ่มทำงานแล้ว โอเค กลับไปให้ถึงก่อน ฮึบ นี่ไง เรามีบันไดแล้วพี่เคนเอาให้เราไปสับสวิตช์คันโยกให้บันไดมันแบบเปิดออกมาไง
โอ้ยมันมินเมมากเลยเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าจะไม่รอดแล้ว
เขาบอกว่าเขาขุดรูไว้ให้เราแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอะน่ะ
เราต้องเข้ามาทางรูตรงนี้
โอ้ยระวังนะ
<laughs> ข้างล่างนั้นเป็นน้ำปั่นม่วงหมดเลยอะห้ามโดนน้ำปั่นม่วงนะ
โอ้ยเห็นแล้วหิวท้องร้องเลยอะอยากเลียจุง
นี่มันน้ำปั่นม่วง Grimace นี่นะ
ขอลองกินหน่อยได้ไหม
โอ้ยอยากกิน Grimace Shake อีกรอบจังเลย <laughs> แต่ว่าไม่อยากเกิดใหม่แล้วนะเฮ้ยพี่เคนเราต้องเข้าช่องแอร์อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมาแล้วช่วย
รู้สึกไม่ดียังไงไม่รู้ที่เราต้องเข้าช่องแอร์อีกแล้วอ่ะ
นั่นดีเราจะกลายเป็นผีช่องแอร์เนี่ย
มันเหมือนมีลางสังหรณ์ยังไงก็ไม่รู้ว่าเจ้า Grimace เนี่ยมันรอเราอยู่ข้างหน้าดิ
มาบ่อยเกินไม่มีเหรียญด้วย
ฉันมาเก็บเหรียญก่อนแล้วก็ลงไปข้างล่างทีหลังนะ
เหมือนเราไปช้อปปิ้งได้นะ
นี่ไงลงไปข้างล่างก่อนรู้สึกมันจะลึกลงไปทุกทีนะ
อ๋อมาแล้วตัวจริงเสียงจริง
เขาบอกว่าให้ดูข้างหลังเจ้า Grimace มันไล่ตามเรามาแล้ว
ไปละครับไปอยู่ละครับ
เดี๋ยวสับสวิตช์คันโยกก่อนเอ้ยมันเดินข้ามได้ด้วยเหรอ
โอ้ยเร็วเข้าอ้อมรีบเพจเร็วรีบโกย
ทำไมมันทะลุแมปมาเอ้ยอันนี้เขาให้เรากระโดดแต่ว่าเจ้า Grimace เนี่ยเดินผ่านได้สบายสบายนะ
ขี้โกงอ่ะมันเอาพุงไถมาปะเนี่ย
มันมาแล้วมันตามมาแล้วพี่เคนดูดิเอ้ยแต่มันลอยได้อยู่นั่นน่ะ
โอ้โหแล้วตายทีเริ่มไกลมากเลยนะ
ไอ้เจ้า Grimace จับฉันไม่ได้หรอกไปก่อนแล้ว
อุ้ยอุ้ยมันตามพี่เกมมาแล้ว
ลอยตัวขึ้นไปก่อนเลยนะโอ้โหข้างบนมีเลเซอร์ด้วยไม่อยากเริ่มใหม่เราห้ามตายเล็งดีๆนะเล็งดีๆโอ้โหจะถึงรูไหมเนี่ยเออเอออุ้ยคือนึกว่าจะตกซะแล้ว
พี่เคนกำลังมาแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันมันหมุนติ้วงั้นนะอ้อมโอ้โหผ่านมาได้ไงอ่ะ
ระวังข้างหลังนะ
เขาทำมาให้คนผ่านมาเนี่ยโอ้ยอีกนิดเดียวอุ้ยอุ้ยขมแมวพุง
ถึงยังดังไงมาแล้ว
ว้าเกือบไปนึกว่าจะไม่รอดแล้วไหมล่ะ
ไปแล้วพี่เคนเราต้องรีบไปจากที่นี่กันแล้วล่ะมาเร็วเพื่อนไปเร็วนั่นไงประตูอยู่ตรงนู้นเขาบอกว่าให้เราไปสับสวิตช์คันโยกให้ครบทั้งสามอันก่อนนะประตูมันถึงจะเปิดอะเนาะโอ้โหสวิตช์คันโยกสามอันเลยเหรอวิต้องกระโดดอีกแค่ไหนเนี่ยมันยังไม่จบใช่เปล่าไหนดูดิไปทางไหนอ๋อไปทางนี้อุ้ยขาไปยังพอไหวนะแต่ขากลับมันเสี่ยงมากเลยเพราะว่าถ้าเราตายเนี่ยเราต้องกลับไปกระโดดใหม่นะ
แต่ขากลับไม่น่ารอดนะ โอ้ไม่
ให้ชะฮึบเขาต้องระวังเป็นพิเศษนั่นไงได้แล้วได้ละทีนี้ก็ขากลับละเราต้องไปหาอันที่สามต่อนะไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดมันอยู่ตรงไหนนะอันที่สามเหรออันที่สามอยู่ตรงนู้นแน่ๆเลยเออคือนั่นไงเขาว่าแล้ว
นั่นไงชมน้ำหน้ากินแล้วไม่แบ่งอ่ะ
โอ้ยเกือบไปแล้วแม่ล่ะดีเนี่ยสับมาได้สองอันละทีนี้เหลืออันสุดท้ายที่เราจะต้องไปสับ
ฝากกดสวิตช์เผื่อพี่เคนหน่อยดีกดให้กันได้เปล่า
โอเคเรารู้แล้วล่ะว่าตรงนี้ห้ามโดนพี่เคนห้ามโดนพื้นนะพื้นสีเทาๆที่ติดกับแผ่นไม้โดนไม่ได้เลยนะ
โอ้ยถ้าโดนไปกลับบ้านเก่าเลยนะ
ไม่รู้ว่ามันคือน้ำอะไรนะ
น่าดิ
โอเคสับสวิตช์คันโยกอันที่สามเสร็จแล้วล่ะเดี๋ยวกำลังจะโดดกลับไปนะ
เหมือนมันคือน้ำสดใหม่อ่ะที่มันใส่เนื้อมนุษย์ลงไปอ่ะดิ
เอาคำว่ามันไม่ใช่อะพี่เคน
เอาเหรอ
มันเหมือนเป็นน้ำเน่ามากกว่านะ
ว่าแย่จุง
นี่ไงประตูน่าจะเปิดได้แล้วแหละเพราะว่าเราสับสวิตช์คันโยกครบแล้วเฮ้ยข้างหน้าพี่เคนเฮ้ยมันมีแผ่นกระโดดอีกแล้วอ่ะนั่นไงนั่นไงกระโดดให้ระวังอย่างละกันเรามาถึงจุด save แล้วปลอดภัยขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วล่ะอย่างน้อยก็ไม่ต้องกลับไปกระโดดใหม่เนาะ
โอ้โหกว่าจะเจอที่ save น้ำตาจะไหลมันไกลเหลือเกิน
แต่ว่าเราต้องเข้ามาทางช่อง A นะอุ้ยทำไม map มันยาวจุง
ว่าแต่ว่าเราเข้าช่องแอร์กันกี่อันแล้วเนี่ยอ้อม
จิยาวมากเลยอะระวังตัวหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าถ้าเราพลาดนี่แล้วก็เราต้องลอดช่องแอร์ใหม่นะฮึบโอ้ยข้างล่างมีช่องว่างด้วยเหรอโอ้ยเกือบตกลงไปเลยนะเนี่ยข้างล่างเป็นน้ำกรดซะด้วยอันนี้ก็ต้องพังประตูกรงเข้าไปใช่เปล่าอุ้ยแต่ไปเลี้ยวตรงไหนต่อเนี่ยไปโผล่ตรงไหนต่อก็ไม่รู้
นี่ไงทางนั้นทางนั้นข้างหน้านั่นแหละ
นี่ไงพี่เคนจุด save อยู่ตรงนี้แล้วก็ลอยตัวขึ้นไป
เอ้าเฮ้ยรอพี่เคนด้วยโอ้โหอ้อมลอยไปแล้ว
ยาฮูขึ้นมาแล้ว <laughs> นี่ถึงช่องแอร์อีกช่องแล้วนะยังกับเขาวงกตแน่พี่เคนเราเข้าจะถึงแล้ว
ลอยแบบไม่ต้องลงเลยนะ มาแล้วมาแล้วช่วยฮะโอ้ยอุ้ยเกือบไป
มันจะไหวกันไหมเนี่ยดูดิ
พี่เคนบอกเลยเล่นจบด่านนี้แล้วไปสมัครเป็นพระเอก Mission Impossible ได้นะ
หนทางอีกยาวไกลนะนั่นไงเราเจอบอสแล้วเขาบอกว่าให้เราเก็บกล่องทั้งหมดให้ครบสามกล่องนะแล้วก็ไปต่อทางเดินปีนขึ้นเขาอ๋อจะต้องไปเก็บกล่องอีกก่อนเนี่ยแล้วก็ปีนขึ้นเขาเหรอ
เอ้ยจะขึ้นไปทำไมล่ะอ้ำเราเก็บกล่องได้แล้วเราก็แอบนอนอยู่แถวนี้แหละ
เส้นทางไม่ง่ายเลยอ่ะเดี๋ยวหยิบกล่องกันนั่นแหละแล้วก็ไปวางไว้ตรงที่แบบว่าเป็นเส้นขาวๆเส้นประสีขาวๆตรงเนี้ยฟึบนี่แล้วก็ไปตามหาอีกสองกล่องนะซึ่งมันก็อยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละ
มาแล้วรอด้วย
ฮึบชะฮึบวางไว้ตรงนี้กล่องที่สองแล้วก็แล้วก็ไปเก็บกล่องที่สามมา
กล่องไปรษณีย์มาส่งครับ
ไม่ใช่พี่เคนมันเหมือนกล่องเหล็กอะไรสักอย่างอ่ะดูดิ
เฮ้ยไม่แน่นะข้างในมันอาจจะมี ที เอ็น ที อยู่ก็ได้นะ
เอาหัวมันกลวงสักขนาดนี้
เอาไปจุดใส่เจ้ากริมเมสไง
<laughs> นี่ไงปีนขึ้นมาแล้ว
อุ้ยกล่องสุดท้ายแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นจะถึงฝั่งฝันแล้ว
เฮ้ยพี่เคนข้างหน้าเหมือนจะเจอเจ้าบอสกริมเมสแล้วล่ะ
โอ้ไม่ <laughs> พี่เคนไม่อยากเจอ
นั่นไงตาแดงมาเชีย
โอ้โหงานช้างแล้วไหมล่ะ
เขาบอกว่าให้เราสู้กับเจ้าบอสกิมเมสแล้วทุกอย่างก็จะจบลงเราต้องจบเรื่องนี้ด้วยกันเราต้องสู้กับบอสกิมเมสให้ได้กำจัดมันให้ได้นะไม่งั้นเรื่องไม่จบอุ๊ยเขาให้ปืน ultimate แล้วมาเนี่ยเหรอเป็นปืนเลเซอร์ใช่เปล่า
โอ้ยดูดิตามันแดงใหญ่เลยอ้าวมันจะจับเรากินแล้วอ่ะ
เรายิงอยู่ข้างนอกก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าเขาอยากลองมาวิ่งข้างในนะมันน่ารักดีดูดี
ยิงพุงมันอ้อมยิงพุงมัน
ตัวมาสีม่วงน่ารักดีนะดูดี <laughs> มันเป็นมัสคอตของแมคโดนัลล์ใช่ไหมอุ้ยดูดิน้องวิ่งตามอยู่เลย <laughs> มาดิเจ้า Grimace อันนี้จะเป็นโหมดบ้าคลั่งนะ เพราะว่าลูกตามันสีแดงใช่ไหมแล้วมันก็ไล่วิ่งเหยียบเรา แล้วเข้าเพื่อนแล้วเข้าโอ้ยเพื่อนได้ฉมวกมาแล้ว เรายังไม่เสร็จเลย <laughs> เกือบแล้วเราเกือบจัดการมันได้แล้ว
ไอพี่เคนก็ได้ปืนฉมวกนะแต่เอามาทำอะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีประโยชน์เลย
เราต้องรีบให้มันหน้าทิ่มเร็วๆนะ นั่นไงเจ้า Grimace มันระเบิดตัวเองไปแล้ว เรียบร้อยพี่เคนเราสามารถกำจัดเจ้าบอส Grimace ได้แล้วล่ะ
เย้ในสุดโลกนี้ก็กลับสู่ความสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเราก็จะได้ไปเกิดใหม่เป็นลูกโอชิใช่เปล่า
แล้วเราก็กินกินเมชเชสักรอบไหม
เอ้ยไม่เอาแล้วแบบเป็นยาวมากเลยนะ นั่นไงพี่เคนไปว่ากินน้ำมันก่อนเปล่า
อุ้ยนั่นมันตู้เก็บน้ำเหรอ
ตรงนู้นน่ะ ฝั่งคานู้นน่ะไปดูดิ
ไปดูดีมันต้องมีน้ำขายให้กินบ้างแล้วน่ะ
อุ้ยเขาแรนดอมได้สปริง สปริงเด้งดึง
อุ้ยน่าอิจฉาจุง
ของพี่เคนได้ฉมวกใช่เปล่าเมื่อกี้เห็นแวบๆอ่ะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย save ก่อน save ก่อน
แต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะ
ฟืบนี่ไง เขาบอกว่ายินดีด้วยนะ เธอสามารถหนีเจ้า Grimace Shake ได้สำเร็จแล้วอ่ากว่าจะจบผืดขึ้นคอ
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็เล่น obby ของเจ้า Grimace ไว้แค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบน้ำปั่นม่วง Grimace Shake แล้วก็ช่วยกันไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย